สวัสดีครับผมช่อง LEMON INDY นะครับผมวันนี้จะมาอธิบายเกี่ยวกับโครงการลงทะเบียนเพื่อ สวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 นะครับผมระยะเวลาการลงทะเบียนก็คือ 5 กันยายน 2565 ถึง 31 ตุลาคม 2565 นะครับ วันนี้เป็นวันที่ 1 นะครับ มีนาคม 2566 ก็คือ เขาจะประกาศนะครับผลการพิจารณาคุณสมบัตินะครับผม ว่าใครจะได้รับสิทธิ์ บัตรประชารัฐนะครับผม กรณีที่ผ่านการอนุมัตินะครับผม ก็คือให้ทำตามขั้นตอนนี้นะครับ ก็คือ 1 เดินทางไป ยืนยันตัวตนนะครับ ผ่าน 3 หน่วยงานได้แก่ธนาคารกรุงไทยนะครับผม ให้บริการยืนยันตัวตนตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคม 2566 โดยยังไม่มีกำหนดวันสิ้นสุดนะครับ อันนี้ก็คือเราสามารถลงทะเบียนได้ตลอดนะครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับผม แล้วก็ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์หรือธกสนะครับ อันนี้เขาจะให้ยืนยันตัวตน เป็นเวลา 180 วัน นับจากวันที่ประกาศผลนะครับ การพิจารณาคุณสมบัติตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคมถึง 27 สิงหาคม 66 นะครับ โอเคก็คือวันนี้ใครที่ผ่านอนุมัตินะครับผมก็สามารถไปติดต่อตามหน่วยงานตามนี้ได้เลยนะครับผมเพื่อที่จะยืนยันตัวตนอีกครั้งหนึ่งนะครับผมส่วนคนที่ไม่ผ่าน การอนุมัตินะครับ หรือการพิจารณาคุณสมบัติ เราสามารถ 1 ยื่นอุทธรณ์ได้นะครับ โดยสามารถเลือกดังนี้นะครับผมก็คือยื่นอุทธรณ์ด้วยตนเองผ่านเว็บไซต์หรือติดต่อหน่วยงาน ลงทะเบียนเพื่อยื่นอุทธรณ์นะครับผม ติดต่อหน่วยงานเพื่อตรวจสอบคุณสมบัติที่ไม่ผ่านการตรวจสอบขอแก้ไขข้อมูลให้ถูกต้องนะครับผมเผื่อเราอาจจะ ใส่ข้อมูลไม่ครบหรือผิดไปยังไงครับผมเราสามารถไปตรวจสอบกับหน่วยงานได้นะครับ เนี่ยครับก็ตามนี้นะเอกสาร ตรวจสอบผลและการอุทธรณ์นะครับ เราสามารถยื่นอุทธรณ์ได้ที่เว็บไซต์นะครับเว็บไซต์ก็ตามนี้เลย ในกรณีตรวจสอบผลการยื่นอุทธรณ์กับหน่วยงาน รับลงทะเบียนนะครับ ก็คลังจังหวัดที่ว่าการอำเภอ ตามนี้นะครับธกสหรือธนาคาร ข้อมูลก็ประมาณนี้นะครับผม ส่วนใครที่ผ่านนะครับเนี่ยเอกสารสำหรับการยืนยันตัวตนนะครับ ก็ใช้บัตรประชาชน1ใบนะครับผม ก็ไปยื่นติดต่อที่ธนาคารได้เลย ไปยืนยันตัวตนเสร็จนะครับ เราก็สามารถจะใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ได้ตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนนะครับเป็นต้นไปนะครับ โอเคข้อมูลก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนการ เช็คสิทธิ์นะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับผม ใครที่ ลงทะเบียนไว้นะครับผมสามารถ กดเช็คสิทธิ์ได้ที่ใต้ลิงก์คลิปวิดีโอด้านล่างของผมเลยนะครับผม โอเคครับผมใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับสวัสดีครับ